เออ ครานั้นพระเจ้ากรุง ทวารา อยุธยาพิภพ เพียง สวรรค์ สถิตที่แท่นแก้วแพรวพัน พรังพร้อมพระกำนัน สนม ใน ดังองค์อมเรศ สุราริศ สถิตเวชยันทองผ่องใส พร้อมเทพธิดาสุราลัยก้องไปด้วยอินทเพ รี พระดำริตริเหตุเขตขอบ จังหวัดรอบอยุธยา บุรีศรี เชียงใหม่ให้ทาน มาราวี ย่ำยีกระทั่ง ถึงเชียง ทอง